โอ้เหม็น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 
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังทางช่อง YouTube ครับผม มื้อนี้หนุ่มอีสาน Channel มา แนะนำวิธีการการละเล่นพื้นบ้านสมัยเก่าแต่โบราณครับผม ไอ้ทวนๆขึ้นนี่บ่แม่นหยังครับนี่ ไทบ้านผมเอิ้นบังแก๊สครับผม เดี๋ยวเติมน้ำก่อนครับ
เติมสองอัน
มันมีดอกไม้ค่าอยู่อันหนึ่งนะ จูนให้เบิดจูนให้เบิด นี่ว่าอยากได้อู้จุดว่ะ โอ้เสียงแสบๆเสียงแสบๆน้ำมันนี่นี่อันนี้นี่ ตั้งเออ บังหลุมเนาะ แก๊สหลุมน่ะ ว่านั่นมันสะเทือนแนวโพด เรียบร้อยเลยที่อวดดังอย่าง
โอ้ ย เสียแม่กูอัพกะดีกะดี เกม เสียเดมว่าจะได้ครับ
ดังวิ่งเลยว่ะ
โอ้หัว
5 4 3 2 1ไป
อาจจะยุกใส่ได มันลำใหญ่เนาะ ตึง
ได้อีก ประมาณตอนนี้ มันบ่ได้เต็มลำมันนะเต็มของ หิวติดเนาะ
เฮ้ยอย่าง
<laughs> ครับผมคลิปนี้กับหลวงพี่มักม่วนกับโยมสวดลวดครับ เข้าป่าครับ เอ็มสวดลวดครับ
ครับผม หัวระเบิดครับ นี่แหละมือหัวระเบิดครับ
หาไม้ไผ่ครับ หัวเหลืองก็มาได้
ตัดลงข้างล่าง เอาไปไปพาเฮ็ดไม่เอาไว้
เข้าป่าขางป่าช้าขางบ้านครับ
ผมมีหยังหลายครับ มื้อนี้พาเพิ่นมาเฮ็ดบั้งแก๊สครับ
นี่ในลำสมัยก่อน
นี่ดิ นี่ ถ้ามันหักนี่ ได้บ่ ผู้ชมมั้ย นี่ นี่ ครับ
มันน้อย มันน้อย มันน้อย
น้อยอยู่บ่
น้อย
แม่นบ่
เออ พอสั่น
ได้บ่
ต้องสรรหา
ได้บ่
เข้าป่า หาความดังครับ ต้องวัดขนาดครับ หาลำไม้ที่ใหญ่ที่ซื่อครับ
ไอ้ว่าไปใส่งานไอ้อิหยังก็
พ่อใหญ่พรศักดิ์
พ่อใหญ่พรศักดิ์เด้อ เดี๋ยวกันแล้วนี่ก็เด้อครับ ออกพรรษาไหน ไปใส่งานแล้วนะ หมู่บ้านกับพานอยู่
อะไรอย่าให้มันถือขวานนั่นติ
ถือแล้ว แล้วนี่ก็ถือ
โอ้ย
ถือแล้ว
บ่เป็นหยังซั่น
มาเมืองเดียวมันแตก
เออ ได้ ได้ มันแทงฮอดคอนี่ก็เอา
เนี่ยมันแตกอยู่นี่ ไม่ไร เอามันเฉล็บนี่เนาะ มันถือนี่ น้ำแตก น้ำไผ่ครับ น้ำไผ่นี่ น้ำไผ่ กินได้ครับ ว่าจะเอาขวดมาสกัดเอาอยู่
ส้มปีลิต น้ำไผ่
น้ำโพด
เลือกที่อันพอดีงามๆ ซื่อๆ ตรงๆ มันสิได้เสียงที่ไพเราะมาก
โอ้ อันนี้กูดี
สร้างสรรค์ผลงานโดย รอพอนิวครับ หาโดย สรรหาโดย เอ็มสวดลวด
แก๊สประสิวครับ แก๊สประสิว บ่แม่นดินประสิวเลย วัตถุระเบิดชนิดหนึ่งนะครับ มันนึงเกือบพุ่งใส่ตาหลวงพี่นะ
ครับ มาเบิ่งวิธีการเลยขั้นตอนเลยครับ
เจาะทางไหน เอาทางนี้บ่
ก่อนสิมาเป็นบั้งแก๊สครับผม
เจาะทางนี้บ่
เออ
วิจับ
นี่ครับ เราต้อง เสาะหูก่อนครับ
หูออก
หรือว่าลองหูก่อนครับ
หูออก
ลองมันจะลวงโดนมือนะ นี่ครับ ก็เสาะขอบขอบเสาะขอบขอบจะทางข้างเลย นี่ครับ เล็กได้มากเนี่ยก็ขาเต้นนะครับ
ประตูหาไงไง
วัตถุหาง่ายๆครับ นี่ครับเสาะ บังใหญ่ซ้ำใดแห่งเตดีครับหูใหญ่ซ้ำใดแห่งเตดีครับ บานนี่สีดังบ่ดังขึ้นอยู่กับว่า หมูเจาะหูข้างล่างนี่ครับ
ออกที่ละ
มันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอพอนิ้วครับ มักมวน เอ็มสวดลวดครับ
ครับผม
เอาขี่ยังเหนียวออกครับบัดนี้ แลกกับความดังครับบังใหญ่สวยงามครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหูครับ นี่ครับ
ลองทางหูไตอีกเด่น เนาะ หูไตมันหน่อยโพดนั่น
นะครับมาถึงขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วครับ
ปัดลงเลยคน
ปาดลงจนหอดสอดไหม้ไปแล้ว ระยะห่าง ของหู กับบ้องนี่ก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งครับจากคอขึ้นมาหูนี่ฝ่า นี่ครับฝ่ามือหนึ่งครับ
สอดละ สอดแล้วเด้อพี่น้อง
เสร็จแล้วก็พอกัน นี่ครับ มาเจาะออกมาก็จะได้หูแบบนี้ครับ มาถึงขั้นตอนการทดสอบเสียงกับเทสเสียง ใช่ไหม
บนลง
นับบลุดที่นี่ ครับบ่ได้นี่คือว่าเอาถิ่มเลย
มันใหม่กันนั่น
เรียบร้อย เป็นอันปานครับดังคักขนาดครับ
โอ้ เดี๋ยว ตับแตก
เอานี่ที่หูใหญ่ที่ดังครับ ดูดไฟเขาดีดิ
บ่ได้บ่ได้ อีก
บ่ดาบ่ได้ดอก
คือเด็กก็มีสิทธิ์ อีก
โอ้เทียนขาดครึ่ง
บ่ไอ้เทียนไว้หลายๆหมดจะจูดปัน กินหมด สามสองเด้อ
โอ้แก๊สคักเลยแก๊สออกคักเลยอัน
ว่ากวนเหล็กกันยัง เอ้ย อีก โอ้คนก่อน ผ่านอยู่ผ่านนี่แต่บ่ชัดเจนตรงนั้น ครับ ลงมีพ้น ไอ้อย่าเหลือใจผมเด้อ ไป
หมดแล้ว
แม่เลยคุณนิว จานก็ไม่แข็งลูกหนึ่ง ยังหลาย
ผลงานผ่านไปหนึ่งแล้วครับ
อันนั้นเนาะ
สุดยอดเสียงครับ
บังให้แตก
บอะไร
มันเริ่มแน่นแล้วมันเริ่มแน่นแล้ว มันเลยเอามาออก
อุ้ย
ว่าได้อีกเดี๋ยวจะเบื่ออยู่อ่ะ
เหงื่อแบก
โอ้ไอ้คุณเนี่ย หมดมันเนาะ มันจะเป็นคนหนึ่งลงนะ ดับแล้วเนี่ยลงไปเก็บ
นี่เอาไปเคลียร์ใส่อันนี้มันสิถือน้ำ
เปียกมันนี่ จนเบื่อ40 บาทจูได้ก็หน่อยดอกภาษา
ลอยถึง
ยังผมเขาเมา นั่งนี่พวกผมก่อน
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
ที่เอาแกร้องด้วยลูกพี่ เอาไปใส่บัง นี่บัง ต่อไป